ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ผมอยู่ผมอะไรเบเดอร์นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง CX-03 นะครับ นั่นก็คือ PerseusDark นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเป็นตัวเบสที่ผมชอบนะ ด้วยธีมของสีมันด้วยเป็นสีดำกับสีม่วงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะ กันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ออกมานานมากแล้วล่ะครับ ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละผมเพิ่งจะได้ตัวนี้มาในครอบครองนะครับผมก็จะช้ากว่าคนอื่นนิดนึงคนอื่นเขาได้ ลองเล่นได้รีวิวกันไปเยอะแล้วแหละ นะครับ โอเคเนาะก็นี่ ผู้ใช้นะครับผม ผมจำชื่อไม่ได้นะว่าผู้ใช้ไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับผม ก็นี่นะฮะตัวเบสก็ PerseusDark นะครับผม แล้วก็ Ratchet ที่ให้มาก็คือ 680 นะครับผมแล้วก็ Bit W นะครับผมบิตตัวเนี้ย ผมต้องการอยู่พอดีเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้เล่นกับอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลย นี่ เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวผมค่อยเอาไปเติมนะแล้วค่อยเอาไปเติม โอเคอ่ะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ ก็ตัดเลย นี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นคู่มือไม่ค่อยมีอะไร นี่ฮะตัวของ Perseus ว้าวเฮ้ยตัวจริงสวย เฮ้ยตัวจริงเท่ใช่เล่นนะเนี่ย แกะไม่ออก <laughs> แกะไม่ออกเฉยเลย คัตเตอร์ไมโครมิกเยี่ยมยอดยอดเลยคัตเตอร์ โอเค นี่นะครับผมเราก็ได้มาแล้ว ทุกคนก็น่าจะได้ดูผ่านช่อง YouTube หรือ TikTok มาเยอะแล้วล่ะครับว่าสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะว่า เจ้าตัวนี้มันดียังไง มันเป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็น่าจะได้ดูแล้วแหละ ส่วนผมมาช้านะครับผมมาช้าหน่อย แต่ก็ได้มาแล้วนี่ตัวเบส อ๋อโคตรเท่ นี่ลายเช็ดสีเป็นสีม่วงดำทั้งตัวนะผมชอบมากเลยอะ โอเคงั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากตัว base กัน นี่ตัว base PerseusDark อ๋อเป็นสาย Defense Type นะครับ โคตรดี ดูดิ ความหนา หนามาก คล้ายๆกับเวลเวฟเลย เจ้า PerseusDark ต่อไป นี่ Ratchet นี่นะครับผม Ratchet 680เป็น Ratchet สีม่วงสูงนะ แล้วก็นี่เลย แล้วก็เจ้าตัวบิด ไอ้บิด W ของแท้ทุกตัวทุกชิ้นนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราประกอบดูเลย ไม่พอประกอบแล้วจะเป็นอย่างนี้ ว้าว โคตรเท่ โอเคนะครับผมนี่ ก็ ถือว่าสวยเท่เลยแหละเนื้อดูดิ ความสูงของมันค่อนข้างจะสูงเลย ก็โอเคงั้นก็ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้สรรพคุณแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาแล้วแหละว่า สรรพคุณมันเป็นยังไงนะครับผม โอเควันนี้ผมก็แค่มา แกะกล่องให้ทุกคนดูนะครับว่าผม อะไรเบเดอร์ได้ PerseusDark มาในครอบครองแล้วนะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละบ๊ายบาย see you.